กรรมเป็นของสำคัญมากคำว่ากรรมก็ได้แก่การกระทำผลของกรรมได้แก่ดีชั่วที่ตนทำลงไปแล้วจะติดแนบกับตัวกับใจของเราเองทั้งดีและชั่วนั่นแหละจึงให้เลือกเฟ้นเสียตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วจะสายเกินไปมันจะไม่มีคุณค่าอะไรไอ้เรื่องนิมนต์พระมากุศลธรรมากุศลาว่าไปตามประเพณีเท่านั้นแหละจะหาความสัตย์ความจริงจริงเพื่อเกิดผลเกิดประโยชน์ดังที่เราทั้งหลายทำมาเล่เล่ล่อนล่อนเลื่อนเลื่อนลอยลอยนี้จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยให้ทำให้เกิดประโยชน์เสียกุศลธรรมมาแปลว่าอะไรทำ คือทำธรรมชาติที่ยังคนให้ฉลาด ทำที่ฉลาดแก้ไขดัดแปลงตนเองออกจากความชั่วช้าละโมกเข้าสู่ความดีงามทั้งหลายนี่เรียกว่ากุศลธรรมา อกุศลธรรมาธรรมที่หลอกลวงคนให้ ธรรมชาติที่หลอกลวงคนสัตว์โลกให้ล่มจม ไม่รู้บุญรู้บาปมีแต่อยากทำบาปทำกรรมโดยถ่ายเดียวนี่อกุศลธรรมา เราทำตั้งแต่เวลาเป็นมีชีวิตอยู่นี้ถ้าเราทำบาปมากตายแล้วนิมนต์พระมาหมดประเทศไทย มากองกันกุศลธรรมาก็ตามไม่มีความหมายอะไรนะ มีแต่ลมปากเท่านั้นเองความหมายมาอยู่กับคนที่ทำลงไปแล้วว่าทำดีหรือชั่วมากน้อยเพียงไรถ้าเราทำชั่วจมลงได้เลยนิมนต์พระมาทั่วประเทศไทยก็ไม่มีความหมายถ้าเราทำดีจะไม่นิมนต์พระมาก็ไม่มีความหมายอีกเช่นเดียวกันเพราะเหตุไรพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านตายใครไปกุศลธรรมาท่านที่ไหนไม่มีในคัมภีร์ใบลานท่านตายได้อย่างง่ายดายไม่มีใครตายง่ายได้ง่ายตายสะดวกสบายยิ่งกว่าท่านผู้สิ้นกิเลสคือเป็นพระอรหันต์แล้วนับแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ลงมานี่เป็นผู้ที่อยู่ง่ายอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายไปง่ายตายง่าย ไม่ต้องยุ่งเหยิงวุ่นวายเหมือนกับพวกลวงลังทางกิเลสดังพวกเรานี้ เวลาเป็นอยู่ไม่สนใจขนขวายหาคุณงามความดีเวลาตายแล้วทั้งคนตายก็ตายไปแล้วคนผู้ไม่ตายก็วิ่งว่อน เขามาช่วยท่านั้นท่านี้ใครจะมาช่วยได้เวลามีชีวิตอยู่ไม่ช่วยตัวเองตายแล้วจึงไปช่วยได้มันจะยากอะไรคนเรา ตรงนั้นเพราะฉะนั้นจึงให้ทำเสียตั้งแต่บัดนี้ซึ่งเป็นการอันควร